สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีธนูทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสาม มกราคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในรอบสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปี หกสี่ ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาหยิบไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ การเรียนและการงานเด่นมากเลยสำหรับชาวราศีธนูนะคะ เมจิเชียน ไพ่ใบนี้เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในตัวค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่เลวร้ายแค่ไหนนะคะ คุณก็จะสามารถเอาความที่แบบว่ามีพรสวรรค์อยู่ในตัว เอามาแปลงเป็นอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคุณนะคะ เป็นผู้ที่ชำนาญการด้านใดด้านหนึ่ง บางท่านนะมีงานประจำแต่ก็แบบว่า ยังสามารถรับจ็อบอื่นเพิ่มได้นะคะ หรืออาจจะเอาความสามารถที่อยู่ในตัวของเราเนี่ยมาทำเป็นงานพิเศษ งานเอางานอดิเรกมาสร้างเป็นรายได้ได้นะคะ บางท่านเขาเรียกว่าเป็นคนที่อยู่ที่ไหนก็ไม่ลำบากนะ ถ้าจะเรียนต่อนะคะ สามารถเรียนต่อได้ในระดับสูงเลย ถ้าทำงานนี้ก็คือจะเด่นอยู่นะคะ ในสัปดาห์นี้ หรือบางท่านอาจจะอยากเปลี่ยนสายอาชีพนะ บางท่านนะคะ เรียนมาอีกสาขาหนึ่ง แต่เวลาที่ทำงานเนี่ยมักจะไม่ตรงกับสายที่เรียนมานะคะ ด้านการงาน สองใบนี้นะ ก็เขาเรียกว่าจะประสบความสำเร็จอยู่นะคะ ก็จะมีคนคอยที่แบบ support อยู่แต่ว่ามีไม่มากนะคะ คืออยู่ อยู่ที่เดิมนะ เพราะว่างานหรือว่าอะไรที่ทำนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนที่นะ เพราะว่ามันเหมือนจะต้องอยู่ที่เก่าไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งขยับขยายนะ รอดูอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนูในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ